ฉันยินดีต้อนรับเงินตลอดเวลา ฉันได้รับเงินมากมายอย่างง่ายดาย ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกวินาที ฉันคู่ควรกับการได้รับเงินจำนวนมากในทุกๆวัน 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 ฉันยินดีต้อนรับเงินตลอดเวลา ฉันได้รับเงินมากมายอย่างง่ายดาย ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกวินาที ฉันคู่ควรกับการได้รับเงินจำนวนมากในทุกๆวัน